สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับเป้งบอลเต็ง Channel ครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์บอลให้เพื่อนๆได้ฟังกันเหมือนเดิมนะครับแต่ก่อนอื่นเรามาดูผลงานของเมื่อคืนกันหน่อยละกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างก็บวกกันยับเหมือนเดิมนะครับดีใจกับเพื่อนๆที่ตามด้วยละกันนะครับส่วนใครอยากได้ทรรศนะเพิ่มเติมแบบ VIP ทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปนะครับก็แอดไลน์เข้ามาเป็นเพื่อนกันได้ที่ LINE @9เป้งครับ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกคนครับแล้วก็ครอบครัวเป้งบอลเต็งทุกท่านครับกลับมาเจอกับพี่เป้งบอลเต็งกันอีกแล้วนะครับในวันที่ 1 เมษายนนะครับเริ่มต้นเดือนใหม่แต่ก็มีแนวทางบอลดีๆทั้งหมด 8 คู่ที่คัดมาให้เพื่อนๆได้จิ้มได้เล่นกันเหมือนเดิมครับพร้อมกับกิจกรรมดีๆสำหรับการทายผลบอลคู่แรกครับเริ่มกันในศึกแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษตอน 5 ทุ่มครึ่งอิปสวิชพบกับเซาท์แฮมป์ตันครับตี 2ลีดส์ยูไนเต็ดพบกับฮัลซิตี้ 6 โมงครึ่งเลสเตอร์ซิตี้พบกับนอริชซิตี้ครับตอน 3 ทุ่มเป็นโคเวนทรีซิตี้พบกับคาร์ดิฟซิตี้ครับตอนตี 2ในศึกลาลีกาสเปนบียาร์เรอัลพบกับแอตเลติโกมาดริดส่วนบอลในศึกอิตาลีเซเรียอาตอนตี 1:45 นาทีอินเตอร์มิลานพบกับเอมโปลี 5 ทุ่มเป็นเลเช่พบกับโรม่าและตอน 5 โมงครึ่งโบโลญญาพบกับซาแลนิทาน่าครับ ในศึกแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษตอน 5 ทุ่มครึ่งครับอิปสวิชพบกับเซาท์แฮมป์ตันที่สนามพอร์ตแมนโรดครับผลงานที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้ของทั้ง 2 ทีมและอันดับตารางคะแนนครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านอิปสวิช39 นัดชนะ 25 เสมอ 9 แพ้ 5 ประตูได้เสียทำได้ 81 เสียไป 49 มี 84 คะแนนเป็นจ่าฝูงของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ 64.1% ครับส่วนฝั่งเซาท์แฮมป์ตัน 37 นัดชนะ 22 เสมอ 8 แพ้ 7 ประตูได้เสียทำได้ 74 เสียไป 48 มี 74 แต้มอยู่อันดับ 4 ของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ 59.5% ครับฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านอิปสวิชชนะ 8 เสมอ 1 แพ้ 1 win rate อยู่ที่ 80% โดยนัดล่าสุดอิปสวิชบุกไปชนะแบล็กเบิร์นโรเวอร์สมา1-1 ครับทำเงินไปได้ 6 ครั้งคือทุน 1 ครั้งและเสียไป 3 ครั้งเกมเหย้าของอิปสวิช10 นัดหลังสุดชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ 1 อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 50% ครับโดยนัดล่าสุดอิปสวิชเปิดบ้านเอาชนะเชฟฟิลด์เวนส์เดย์มา6-0 ครับส่วนทางฝั่งเซาท์แฮมป์ตันฟอร์ม 10 นัดหลังสุดชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 4 win rate อยู่ที่ 50% นัดล่าสุดเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านเสมอกับมิดเดิลสโบรมา1-1 ครับทำเงินไปได้ 5 ครั้งและเสียไป 5 ครั้งเกมเยือนของเซาท์แฮมป์ตัน 9 นัดหลังชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 2 อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 55.6% ครับโดยนัดล่าสุดนอกบ้านเซาท์แฮมป์ตันบุกไปชนะเบอร์มิงแฮมมา4-3 ครับสถิติที่ทั้ง 2 ทีมเคยพบกัน 10 นัดหลังสุดอิปสวิชชนะ 2 นัดและเซาท์แฮมป์ตันชนะ 4 นัด เสมอกัน 4 นัดครับ โดยนัดล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมเจอกันเป็นทางด้านอิปสวิชบุกชนะเซาท์แฮมป์ตันมา1-0ครับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามในวันนี้ครับเจ้าบ้านอิปสวิชนัดล่าสุดบุกไปชนะแบล็กเบิร์นมา1-0ครับกลายเป็นว่าผลงานของพวกเขาแจ่มอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็พวกเขากลายเป็นอีกหนึ่งทีมที่ลุ้นแชมป์แบบเต็มตัวครับแถมตอนนี้ยังเป็นจ่าฝูงของตารางอีกด้วยครับด้านความพร้อมในวันนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานเวสเบิร์นที่มีอาการบาดเจ็บครับทำให้วันนี้อาลีอัลมาฮาดีจะได้ลงทำหน้าที่แทนครับส่วนที่เหลือก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับพร้อมกับส่งผู้เล่นชุดเดิมลงสนามตามระบบ 4-2-3-1 นะครับแนวรุกก็จะใช้นาธานบรอดเฮดคอนเนอร์แชปลินและโอมารีฮัตชินสันสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังคิฟเฟอร์มัวลอล่าสกอร์อยู่ในแดนหน้าตามระเบียบครับส่วนทางฝั่งเซาท์แฮมป์ตันครับนัดล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอกับมิดเดิลสโบรมา1-1ครับส่วนในวันนี้จะไม่สามารถใช้งานฮวนลาริออสและรอสจวตนะครับที่บาดเจ็บส่วนที่เหลือก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับพร้อมลงเล่นทั้งหมดตามระบบ 4-3-3 ครับโดย3ประสานในแดนหน้าก็จะวางเดวิดบรูคส์อดัมอาร์มสตรองและเชอดัมลงล่าสกอร์ร่วมกันในวันนี้ตามระเบียบครับเรทราคาคู่นี้เปิดออกมาให้เลือกนะครับแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ 3 ลูกสำหรับคู่นี้พี่เป้งมองว่าเจ้าบ้านอิปสวิชน่าจะทำได้ในบ้านของตัวเองนะครับเพราะว่าผลงานช่วงหลังทำได้ดีซะเหลือเกินครับส่วนทางฝั่งเซาท์แฮมป์ตันนะครับอาจจะมีสะดุดไปบ้างนัดล่าสุดก็เพิ่งเสมอกับมิดเดิลสโบรมาครับเรทราคาเปิดออกมาให้เลือกแบบนี้พี่เป้งก็เลยมองว่าอิปสวิชในบ้านน่าจะกุมความได้เปรียบกว่าพอสมควรเลยทีเดียวครับเรียกว่าโมเมนตัมตอนนี้อยู่ทางฝั่งอิปสวิชเขาแหละครับเพราะฉะนั้นเมื่อพิจารณากับเรทราคาแล้วก็ภาพรวมต่างๆแล้วพี่เป้งขอเทใจไปทางเจ้าบ้านก็แล้วกันครับสกอร์ที่ออกมาน่าจะเป็นทางอิปสวิชชนะเซาท์แฮมป์ตันอยู่ที่ 1-0 ไม่ก็ 2-0 ครับ แชมเปี้ยนชิพของอังกฤษตอนตี 2ครับลีดส์ยูไนเต็ดพบกับฮัลล์ซิตี้ที่สนามเอลเลนโบรสสเตเดียมครับผลงานที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้และอันดับตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมเจ้าบ้านลีดส์ยูไนเต็ด 39 นัดชนะ 25 เสมอ 8 แพ้ 6 ประตูได้เสียทำได้ 72 เสียไป 30 มี 83 แต้มอยู่อันดับ 2 ของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ 64.1% ครับส่วนทางด้านฮัลล์ซิตี้ 38 นัดชนะ 16 เสมอ 10 แพ้ 12 ประตูได้เสียทำได้ 53 เสียไป 48 มี 58 แต้มอยู่อันดับ 9 ของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ 42.1% ครับฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านลีดส์ยูไนเต็ดชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 1 win rate อยู่ที่ 70% นัดล่าสุดลีดส์ยูไนเต็ดบุกไปเสมอกับวัตฟอร์ดมา2-2ครับทำเงินไปได้ 7 ครั้งเสียไป 3 ครั้งครับเกมเหย้าของลีดส์ยูไนเต็ด 8 นัดหลังสุดชนะ 7 เสมอ 1 และยังไม่แพ้ใครครับอัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 87.5% โดยนัดล่าสุดในบ้านลีดส์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะมิลวอลมา2-0ครับส่วนทางด้านฮัลล์ซิตี้ฟอร์ม 10 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ 3 win rate อยู่ที่ 30% โดยนัดล่าสุดฮัลล์ซิตี้เปิดบ้านแพ้กับสโต๊กซิตี้มา0-2ครับทำเงินไปได้ 4 ครั้งคืนทุน 1 ครั้งและเสียไป 4 ครั้งครับเกมเยือนของฮัลล์ซิตี้ 8 นัดหลังสุดชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 3 อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 50% ครับตัวนัดล่าสุดนอกบ้านฮัลล์ซิตี้ บุกไปเสมอกับเปรสตันนอร์ทมา0-0ครับ สถิติที่ทั้ง 2 ทีมพบกัน 10 นัดหลังสุดลีดส์ยูไนเต็ดชนะไป 5 นัด ฮัลซิตี้เสมอ 1 นัด และเสมอกัน 4 นัดครับ โดยนัดล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมเจอกัน เสมอกันไม่ด้วยสกอร์0-0ครับ สภาพความพร้อมก่อนลงสนามในวันนี้ครับบอกเลยว่าเจ้าบ้านลีดส์ยูไนเต็ดพวกเขาไม่ได้มีปัญหาตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนให้ต้องหนักใจอะไรครับ โดยตัวหลักก็ยังอยู่กันพร้อมหน้าครับ ไม่ว่าจะเป็นวิลเฟรดจีดอนโตแพทริกแบมฟอร์ดและอาร์ซีเกรย์ก็พร้อมลงสนามช่วยทีมในวันนี้ครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนฮัลซิตี้ครับจะไม่สามารถใช้งานเลียมดีแลบที่เจ็บอยู่เพียงรายเดียวนะครับรวมไปถึงเจคอบกรีฟที่ติดโทษแบนหมดสิทธิ์ลงสนามทั้งคู่ครับด้านการจัดทัพจะลงเล่นตามระบบ 4-2-3-1 แนวรุกจะใช้เจเดนฟิโลจีน อับดุลกาดีโอมู และอานาซารูรีเป็นตัวทำเกมอยู่ด้านหลังหัวหอกตัวเป้าอย่างฟาบิโอคาวาโยครับราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางเจ้าบ้านลีดส์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 ครับสำหรับคู่นี้พี่เป้งมองว่าเฮาซิตี้ช่วงหลังฟอร์มดีซะเหลือเกินนะครับแม้ว่าเลสเตอร์ซิตี้จะมีศักยภาพสูงกว่า และระบบของทีมดีกว่านะครับแต่วันนี้น่าจะไม่ชนะขาดอย่างที่คิดไว้ครับเพราะฉะนั้นเมื่อพิจารณากับเรทราคาแล้วก็ภาพรวมต่างๆแล้ว มองว่าลีดส์ยูไนเต็ดน่าจะชนะเฮาซิตี้อยู่ที่ 2-1 ไม่ก็ 3-2 ครับคู่นี้ใครอยากวางสกอร์สูงไว้ได้เลยครับ แชมเปี้ยนชิพของอังกฤษตอน 6 โมงครึ่งครับเลสเตอร์ซิตี้พบกับนอริชซิตี้ที่สนาม King Power Stadium ผลงานที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้และอันดับตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมเจ้าบ้านเลสเตอร์ 38 นัดชนะไป 26 เสมอ 4 แพ้ 8 ประตูได้เสียทำได้ 74 เสียไป 34 มี 82 แต้ม อยู่อันดับ 3 ของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ 68.4% ส่วนทางด้านนอริชซิตี้ 39 นัดชนะ 19 เสมอ 7 แพ้ 13 ประตูได้เสียทำได้ 71 เสียไป 55 มี 64 แต้ม อยู่อันดับ 6 ของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ 48.7%ครับ ฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของเลสเตอร์ซิตี้ชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 5 win rate อยู่ที่ 30%นัดล่าสุดเลสเตอร์บุกไปแพ้ให้กับบริสตอลซิตี้มา0-1ครับทำเงินไปได้ 4 ครั้งและเสียไป 6 ครั้ง เกมเหย้าของเลสเตอร์ซิตี้ 8 นัดหลังสุดชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 2 อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 62.5% โดยนัดล่าสุดในบ้านเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านแพ้ให้กับ QPR มา1-2ครับ ส่วนทางฝั่งนอริชซิตี้ 10 นัดหลังสุดชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 1 win rate อยู่ที่ 70%นัดล่าสุดนอริชเปิดบ้านเอาชนะพลีมัธมา2-1ครับทำเงินไปได้ 7 ครั้งคืนทุน 1 ครั้งและเสียไป 2 ครั้ง เกมนอกบ้านของนอริชซิตี้ 10 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 5 win rate อยู่ที่ 30%ครับโดยนัดล่าสุดนอริชบุกไปชนะสโต๊กซิตี้มา3-0ครับ ผลงานที่ทั้ง 2 ทีมพบกัน 10 นัดหลังสุดเลสเตอร์ซิตี้ชนะ 6 นัดนอริชซิตี้ชนะ 3 นัดและเสมอกัน 1 นัดครับโดยนัดล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมเจอกันเป็นทางฝั่งเลสเตอร์ซิตี้บุกชนะนอริชซิตี้มา2-0ครับ สภาพทีมล่าสุดของทั้ง 2 ทีมในวันนี้ครับเจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้กุนซือวินเซนโซมาเรสกาครับนัดล่าสุดก็บุกไปแพ้ให้กับบริสตอลซิตี้มา0-1ในลีกเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาครับสำหรับสภาพความพร้อมของทีมก่อนทำศึกจะได้ตัวเจมี่วาร์ดี้ ริคาโด เปไรราและเดนิส ปราเอนะครับกลับมาฟิตทันลงสนามในวันนี้ครับส่วนตัวเจ็บก็จะเป็นโทมัส แคนนอน เบนจามิน เนลสัน และเคซี่ แม็กเอเทียนะครับที่ไม่สามารถลงช่วยทีมได้ทั้งหมดครับคาดว่าในวันนี้มาเรสกาจะเตรียมจัดทัพมาตามระบบ 4-3-3 โดยมีแพทสันดาก้านะครับรอล่าสกอร์อยู่ในแดนหน้าตามระเบียบครับส่วนทางฝั่งนอริชครับกุนซือดาวิดวากเนอร์นัดล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะพลีมัตมา2-1ในลีกเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาสำหรับสภาพความพร้อมก่อนทำศึกในวันนี้ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกจากโอเนล เฮอร์นันเดส ดิมิทริออส จานูลิส และโจนาธานโบรนะครับที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บและยังไม่หายดีครับคาดว่าในวันนี้วากเนอร์เตรียมจัดทัพมาตามระบบ 4-2-3-1 โดยมีโจชัวซาเจนออกสตาร์ทในเป้าล่าตะข่ายและจะใช้แอชลีย์ บรานส์รับจ็อบเป็นเพลย์เมเกอร์คอยสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังตามระเบียบครับราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางเจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้ต่ออยู่ครึ่งควบลูกครับแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่3ลูกเอาจริงๆเลยนะครับจากสภาพนี้ของทั้ง2ทีมบอกเลยว่าทางทีมเยือนนอริชมีลุ้นมากกว่านะครับแล้วก็สามารถบุกมาเก็บ3แต้มได้เลยครับแม้ว่าอันดับตารางจะเป็นรองแล้วก็ศักยภาพของทีมค่อนข้างด้อยกว่าหน่อยๆนะครับแต่ทว่าฟอร์มการเล่นบอกเลยว่ากำลังมั่นใจแล้วก็เต็มที่สุดๆเลยครับหลังเก็บชัยชนะมาได้7นัดจาก10นัดที่ผ่านมาแล้วก็ผลิตสกอร์ได้เป็นกอบเป็นกำรวมทั้งสิ้นกว่า25ประตูเลยทีเดียวครับเรียกว่างานดีมีคุณภาพแน่นอนครับส่วนทางกับทางเจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้ครับที่ผลงานกำลังร่วงตามลำดับเลยครับจนทำให้ตอนนี้หล่นไปอยู่อันดับ3เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับซึ่งฟอร์มในลีก6เกมหลังสุดแพ้ไปถึง4นัดนะครับแล้วก็โดนถลุงแนวรับยับเยินไปถึง10ประตูเลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรทราคาเปิดออกมาให้ทางเจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้เป็นฝ่ายต่ออยู่ครึ่งควบลูกอยู่รองนอริชน่าจะได้รับทรัพย์มากที่สุดครับสกอร์ที่ออกมาพี่เป้งมองว่าทั้ง2ทีมน่าจะเสมอกันอยู่ที่ 1-1 ไม่ก็ 2-2 ครับคู่นี้ใครอยากวางสกอร์สูงไว้ได้เลยครับ แชมเปี้ยนชิพของอังกฤษตอน 3 ทุ่มครับโคเวนทรีซิตี้พบกับคาร์ดิฟซิตี้ที่สนามโคเวนทรีบิลดิ้งโซซ i ตี้อารีนาครับผลงานที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้ของทั้ง2ทีมครับเจ้าบ้านโคเวนทรี38 นัดชนะ 16 เสมอ 12 แพ้ 10 ประตูได้เสียทำได้ 62 เสียไป 44 มี 60 แต้มอยู่อันดับ 7 ของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ 42.1% ครับส่วนทางฝั่งคาร์ดิฟซิตี้ครับ39 นัดชนะ 16 เสมอ 5 แพ้ 18 ประตูได้เสียทำได้ 43 เสียไป 53 มี 53 แต้มอยู่อันดับ 11 ของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ 41% ครับฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านโคเวนทรีซิตี้ชนะ 7 เสมอ 1 แพ้ 2 win rate อยู่ที่ 70% ครับนัดล่าสุดโคเวนทรีบุกไปชนะฮัดเดอร์สฟิลด์ทาวน์มา3-1ครับทำเงินไปได้ 7 ครั้งเสียไป 3 ครั้งเกมในบ้านของโคเวนทรี10 นัดหลังสุดชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 1 อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 70% ครับโดยนัดล่าสุดในบ้านโคเวนทรีเปิดบ้านเอาชนะรอเตอร์แฮมยูไนเต็ดมาแบบขาดลอย5-0ครับส่วนทางฝั่งคาร์ดิฟซิตี้ครับฟอร์ม 10 นัดหลังสุดชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 5 win rate อยู่ที่ 40% นัดล่าสุดคาร์ดิฟเปิดบ้านแพ้ให้กับซันเดอร์แลนด์มา0-2ครับทำเงินไปได้ 4 ครั้งคืนทุน 1 ครั้งและเสียไป 5 ครั้งเกมเยือนของคาร์ดิฟ10 นัดหลังสุดชนะ 4 แพ้ 6 ครับอัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 40% นัดล่าสุดนอกบ้านคาร์ดิฟบุกไปแพ้ให้กับสวอนซีมา0-2ครับ สถิติที่ทั้ง 2 ทีมพบกัน 10 นัดหลังสุดโคเวนทรีซิตี้ชนะ 3 นัดคาร์ดิฟซิตี้ชนะ 4 นัด และเสมอกัน 3 นัดครับโดยนัดล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมเจอกัน เป็นทางด้านคาร์ดิฟเปิดบ้านเอาชนะโคเวนทรีมา 3-2 ครับส่วนสภาพความพร้อมก่อนลงสนามของทั้ง 2 ทีมในวันนี้เริ่มกันที่เจ้าบ้านโคเวนทรีซิตี้ครับกุนซือมาร์คโรบินส์นัดล่าสุดก็เพิ่งบุกชนะฮัดเดอร์สฟิลด์ทาวน์มา 3-1 ในลีกเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาครับสำหรับสภาพความพร้อมของทีมก่อนลงสนามเนี่ยจะไม่มีชื่อทาซึฮิโร่ซาคาโมโตะมิดฟิลด์แดนปลาดิบนะครับที่เจ็บอยู่เพียงรายเดียวเท่านั้นครับคาดว่าในวันนี้โรบินส์จะเตรียมวางหมากมาตามระบบ 3-4-3 ครับโดยมีเคซี่พาวเมอร์ฮาจิไรท์และเลอิสซิมนะครับเป็น 3 ประสานในแดนหน้าคอยล่าสกอร์ตามระเบียบครับส่วนทางฝั่งคาร์ดิฟครับกุนซืออีรอนบูลุตนัดล่าสุดก็เปิดบ้านแพ้กับซันเดอร์แลนด์มา 0-2 ในลีกเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาครับส่วนสภาพความพร้อมในวันนี้ครับยังคงไม่มีชื่อมาร์คแม็กกินเนสแนวรับตัวหลักที่เจ็บอยู่เพียงรายเดียวครับคาดว่าในวันนี้บูลุตจะเตรียมจัดทัพมาตามระบบ 4-4-2 ครับโดยมีฟามาร่าเชชูกับคัลลัมโรบินสันนะครับผนึกกำลังกันล่าตะข่ายในแดนหน้าและจะใช้อารอนแรมซี่รับจ็อบเป็นเพลย์เมเกอร์คอยสร้างสรรค์โอกาสอยู่ด้านหลังตามสูตรครับราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านโคเวนทรีต่ออยู่ 1 ลูกครับแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 เกมนี้พี่เป้งเชื่อว่าทีมเยือนอย่างคาร์ดิฟน่าจะสู้สุดใจขาดดิ้นเลยครับแต่ด้วยฟอร์มช่วงหลังที่เพิ่งแพ้มา 2 นัดรวดและก็เสียไป 4 ลูกแบบยิงใครไม่ได้นะครับน่าจะทำให้ความมั่นใจลดลงไปบ้างไม่มากก็น้อยครับยิ่งไปกว่านั้นเป็นการเล่นนอกบ้านนะครับซึ่งเป็นจุดอ่อนของพวกเขาเหมือนเดิมครับส่วนทางกับทางฝั่งเจ้าบ้านโคเวนทรีนะครับซึ่งฟอร์มกำลังเข้าฝักเลยทีเดียวครับหลังเก็บชัยชนะได้ 3 นัดรวดแล้วก็ซัดไม่เลี้ยงไปถึง 10 ประตูเลยทีเดียวบอกเลยว่างานดีสัสๆเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้สถานการณ์ในตารางโซนบนเนี่ยขับเคี่ยวกันแบบดุเดือดเลยทีเดียวครับฉะนั้นไม่แปลกใจเลยที่วันนี้โคเวนทรีน่าจะใส่ยับซัดไม่เลี้ยงเลยนะครับแล้วก็ไม่แปลกใจเลยที่เรทราคาเปิดออกมาเอียงซ้ายขนาดนี้ครับแล้วก็แนะนำว่าอยู่ทางฝั่งทีมต่อโคเวนทรีน่าจะได้รับทรัพย์มากที่สุดครับสกอร์ที่ออกมาน่าจะเป็นทางโคเวนทรีชนะคาร์ดิฟซิตี้อยู่ที่3-1 ไม่ก็4-1 ครับคู่นี้ใครอยากวางสกอร์สูงไว้ได้เลยครับ ลาลีกาสเปนตอนตี 2ครับเบียริลพบกับแอตเลติโกมาดริดที่สนามเอสตาดิโอเดลาเซรามิกาครับผลงานที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้และอันดับตารางคะแนนของทั้ง2ทีมรับเจ้าบ้านเบียริล29 นัดชนะ 10 เสมอ 8 แพ้ 11 ประตูได้เสียทำได้ 47 เสียไป 51 มี 38 แต้มอยู่อันดับ 10 ของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ 34.5% ส่วนทางด้านแอตมาดริด 29 นัดชนะ 17 เสมอ 4 แพ้ 8 ประตูได้เสียทำได้ 54 เสียไป 34 มี 55 แต้มอยู่อันดับ 5 ของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ 58.6% ครับฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของเบียริลชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 1 win rate อยู่ที่ 60% นัดล่าสุดเบียริลเปิดบ้านเอาชนะบาเลนเซียมา1-0 ครับทำเงินไปได้ 7 ครั้งเสียไป 3 ครั้งครับเกมเหย้าของเบียริล 9 นัดหลังสุดชนะ 4 เสมอ 4 และแพ้เพียงแค่ 1 นัดครับอัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 14.4% นัดล่าสุดบียาร์เรอัลเปิดบ้านเอาชนะบาเลนเซียมา1-0อย่างที่บอกไปครับส่วนทางฝั่งแอตเลติโกมาดริดครับฟอร์ม10นัดหลังสุดชนะ3เสมอ1แพ้6 win rate อยู่ที่ 30% นัดล่าสุดแอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านแพ้กับบาซ่ามา0-3ครับทำเงินไปได้2ครั้งคืนทุน1ครั้งและเสียไป7ครั้งเกมนอกบ้านของแอตมาดริด10นัดหลังสุดชนะ2เสมอ3แพ้5อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 20% โดยนัดล่าสุดนอกบ้านแอตมาดริดบุกไปแพ้ให้กับคาดิสมา0-2ครับผลงานที่ทั้ง2ทีมเคยพบกัน10นัดหลังสุดบียาร์เรอัลชนะ1นัดแอตมาดริดชนะ4นัดและเสมอกัน5นัดครับโดยนัดล่าสุดที่ทั้ง2ทีมเจอกันแอตมาดริดเปิดบ้านเอาชนะบียาร์เรอัลมา3-1ครับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามในวันนี้เจ้าบ้านบียาร์เรอัลยังคงไม่สามารถใช้งานบรามอนเทราดเยเรมีปิโนและอัลฟอนโซปาดูราซานะครับที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามทั้งหมดครับรวมไปถึงเอริกไบยี่แนวรับที่บาดเจ็บเข้ามาเพิ่มเติมครับส่วนพวกที่ติดโทษแบนก็จะเป็นอัลบาโตโมเรโนกับกิโกเฟเมเนียนะครับไม่สามารถลงช่วยทีมได้ทั้งหมดครับในวันนี้จะส่งโกเก้กูเอนกากับอาเดรียอาติมิล่าลงทำหน้าที่แทนตามลำดับครับที่เหลือก็พร้อมลงสนามตามระบบ 4-4-2 พร้อมกับวางอเล็กซานดราซอลอตลาตะข่ายร่วมกับเกราดโมเรโนครับส่วนทางฝั่งแอตมาดริดนะครับเหลือแข้งที่ยังเจ็บหน้าเดิมไม่ว่าจะเป็นโตมัสเลอมาโคเซ่กิมิเนสบิโตโลและมาโกสเปาโลนะครับขณะที่นาฮูเอลโมลินาและโรดิโกเดอปอก็ติดโทษแบนหมดสิทธิ์ลงสนามเช่นกันครับคาดว่าในวันนี้โรดิโกริเกลเม่กับซาอูยิเกสจะได้ลงสนามแทนนะครับนอกจากนั้นก็เตรียมลุยด้วยขุมกำลังชุดเดิมตามระบบ 3-5-2 ครับโดยคู่หัวหอกในเดนหน้าก็จะวางอองตวนกริสมันลงล่าตะข่ายร่วมกับอัลบาโรโมราตาครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งทีมเยือนแอตมาดริดต่ออยู่ปปแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่3ลูกครับสำหรับคู่นี้พี่เป้งมองว่าบียาร์เรอัลนะครับฟอร์มกำลังดูดีเลยทีเดียวแล้วก็ฟอร์มกำลังเข้าฝักเลยนะครับหลังจากเก็บชัยชนะมาได้3เกมติดต่อกันและแพ้เพียงแค่นัดเดียวตลอด11แมตช์ที่ผ่านมาครับส่วนทางกับทางแอตมาดริดนะครับที่ฟอร์มออกทะเลโดยเฉพาะเกมนอกบ้านพลาดท่าไปถึง4นัดจาก5เกมหลังสุดครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรทราคาเปิดออกมาให้ทางฝั่งทีมเยือนแอตมาดริดเป็นฝ่ายต่อยูปปแนะนำว่าอยู่รองเจ้าบ้านน่าจะมีลุ้นมากกว่าครับสกอร์ที่ออกมาพี่เป้งมองว่าทั้ง2ทีมน่าจะเสมอกันอยู่ที่ 1-1 ไม่ก็ 2-2 ครับคู่นี้ใครอยากวางสกอร์สูงไว้ได้เลยครับ อิตาลีเซเรียอาตอน 01:45 น.อินเตอร์มิลานพบกับเอมโปลีที่สนามจูเซปเป้เมอัสซาครับผลงานที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้ของทั้ง2ทีมเจ้าบ้านอินเตอร์มิลาน 29 นัดชนะ 24 เสมอ 4 แพ้ 1 ประตูได้เสียทำได้ 71 เสียไป 14 มี 76 แต้มเป็นจ่าฝูงของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ 42.8% ส่วนทางด้านเอมโปลี 29 นัดชนะ 6 เสมอ 7 แพ้ 16 ประตูได้เสียทำได้ 22 เสียไป 43 มี 25 แต้มอยู่อันดับ 17 ของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ 20.7% ครับฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานชนะ 8 เสมอ 1 แพ้ 1 win rate อยู่ที่ 80% ครับนัดล่าสุดอินเตอร์มิลานเปิดบ้านเสมอกับนาโปลีมา1-1 ครับทำเงินไปได้ 7 ครั้งเสียไป 3 ครั้งเกมเหย้าของอินเตอร์มิลาน 10 นัดหลังสุดบอกเลยว่าโหดสัสๆครับยังไม่แพ้ใครชนะ 8 เสมอ 2 อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 80% โดยนัดล่าสุดในบ้านอินเตอร์มิลานเปิดบ้านเสมอกับนาโปลีมา1-1 อย่างที่บอกไปครับส่วนทางฝั่งเอมโปลีครับฟอร์ม 10 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 4 win rate อยู่ที่ 30% นัดล่าสุดเอมโปลีเปิดบ้านแพ้ให้กับโบโลญญามา0-1 ครับการทำเงินเข้าวินไป 6 ครั้งคืนทุน 1 ครั้งและเสียไป 3 ครั้งครับเกมเยือนของเอมโปลี 10 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 4 อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 30% ครับโดยนัดล่าสุดนอกบ้านเอมโปลีบุกไปแพ้ให้กับ AC มิลานมา0-1 ครับผลงานที่ทั้ง2ทีมเคยพบกัน 10 นัดหลังสุดบอกเลยว่าอินเตอร์มิลานกินขาดครับชนะไปถึง 8 นัดครับส่วนเอมโปลีชนะ 1 นัดและเสมอกัน 1 นัดครับนัดล่าสุดที่ทั้ง2ทีมเจอกันไปทางด้านอินเตอร์มิลานบุกชนะเอมโปลีมา1-0 ครับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามในวันนี้ครับเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานภายใต้การนำทีมของซิโมเน่ อินซากิพวกเขาไม่แพ้ใครมา 23 เกมติดต่อกันครับส่วนสภาพความพร้อมในวันนี้ตัวเจ็บยังคงเป็นหน้าเดิมๆครับและมีต้องรอเช็คฟิตยานซอมเมอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะครับที่เจ็บระหว่างการรับใช้ทีมชาติครับถ้าไม่พร้อมโอกาสจะตกเป็นของเอมิล อัลเดโรที่จะลงเฝ้าเสาแทนครับนอกจากนี้มีข่าวดีเพราะจะได้ตัวฟรานเชสโก อาแซบีที่พ้นข้อกล่าวหาในการเหยียดเชื้อชาติลงบัญชาเกมรับนะครับโดยจะจัดทัพมาตามระบบ 3-5-2 แดนกลางตัวหลักจะวางนิโคโล เบรล่าเฮนริก มัทธิคายาและฮาคาน สหานกรูปั้นเกมร่วมกันสนับสนุน2หัวหอกในแดนหน้าอย่างมาคุสตูรามและเราตาโลมาติเนสครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนเอมโปลีภายใต้การนำทีมของดาวิเด นิโคล่าฟอร์มเริ่มแผ่วนะครับแพ้มา3เกมติดต่อกันส่วนสภาพความพร้อมในวันนี้ตัวเจ็บยังคงเป็นหน้าเดิมๆแถมยังเสียยูเซฟมาเล่นะครับที่ติดโทษแบนสะสมใบเหลืองครบโควต้าครับทำให้วันนี้ยาโคโปฟาซินีจะได้ลงทำหน้าที่แทนครับด้านการจัดทัพจะลงเล่นตามระบบ 3-4-2-1 แนวรุกจะวางซีมอนชูคอฟสกี้กับนิโคโลคัมเบียกี้ปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างเอ็มไบเนียงลงล่าสกอร์ในวันนี้ครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานต่ออยู่ 2 ลูกแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ 3 ลูกครับเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานนะครับพวกเขามีฟอร์มการเล่นในบ้านที่โหดสัสๆเลยครับเพราะว่าไม่แพ้ใครมา 11 เกมติดต่อกันบ่งบอกชัดเจนเลยนะครับว่าพวกเขาในบ้านโหดสัสๆครับฝั่งทีมเยือนอย่างเอมโปลีผลงานย่ำแย่ขาดความสม่ำเสมอทำให้ตอนนี้หล่นไปอยู่ในโซนท้ายตารางแล้วครับเรทราคาเปิดออกมาให้ทางเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานเป็นฝ่ายต่ออยู่ 2 ลูกแนะนำว่าอยู่ทางฝั่งทีมต่อน่าจะดีที่สุดครับเพราะว่าอินเตอร์มิลานนะครับแข็งแกร่งกว่าแล้วก็เกมรุกเฉียบคมกว่าครับเพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกใจเลยนะครับที่เรทราคาเปิดออกมาแบบนี้ครับสกอร์ที่ออกมาน่าจะเป็นทางฝั่งอินเตอร์มิลานชนะเอมโปลีอยู่ที่ 4-1 ไม่ก็ 3-0 ครับ คู่ต่อมาครับในศึกอิตาลีเซเรียอาตอน 5 ทุ่มเลเช่พบกับโรม่าที่สนามสตาดิโอไวเดเมครับผลงานที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้ของทั้ง 2 ทีมเจ้าบ้านเลเช่ 29 นัดชนะ 6 เสมอ 10 แพ้ 13 ประตูได้เสียทำได้ 26 เสียไป 45 มี 28 แต้มอยู่อันดับ 13 ของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ 20.7% ครับส่วนทางฝั่งโรม่าครับ 29 นัดชนะ 15 เสมอ 6 แพ้ 8 ประตูได้เสียทำได้ 55 เสียไป 35 มี 51 แต้มอยู่อันดับ 5 ของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ 51.7% ฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านเลเช่ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 7 win rate อยู่ที่ 20% นัดล่าสุดเลเช่บุกไปชนะซาแลนิทาน่ามา1-0 ครับทำเงินไปได้ 3 เสียไป 7 ครับเกมยาวของเลเช่ 9 นัดหลังชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 4 อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 22.2% โดยนัดล่าสุดในบ้านเลเช่เปิดบ้านแพ้ให้กับเวโรนามา0-1 ครับส่วนทางฝั่งโรม่า 10 นัดหลังสุดชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 2 win rate อยู่ที่ 50% ครับนัดล่าสุดโรม่าเปิดบ้านเอาชนะซาสโลมา1-0 ครับทำเงินไปได้ 6 ครั้งเสียไป 4 ครั้งเกมเยือนของโรม่า 10 นัดหลังสุดชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 4 อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 40% นัดล่าสุดนอกบ้านโรม่าบุกไปแพ้ให้กับไบรตันมา0-1 ในศึกยูโรปาลีกครับผลงานที่ทั้ง2ทีมเคยพบกัน 10 นัดหลังสุดบอกเลยว่าโรม่ากินขาดครับชนะไปถึง 8 นัดส่วนเลเช่ชนะ 1 นัดและเสมอกัน 1 นัดครับโดยนัดล่าสุดที่ทั้ง2ทีมเจอกันโรม่าเปิดบ้านเอาชนะเลเช่มา2-1 ครับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามในวันนี้ครับเจ้าบ้านเลเช่เทรนเนอร์ใหม่ป้ายแดงอย่างลูกากอตติประเดิมการคุมทีมนัดแรกก็พาเลเช่บุกไปชนะซาแลนิทาน่ามาได้1-0นะครับถือว่าเป็นการปลดล็อกคว้าชัยชนะมาได้สำเร็จครับส่วนสภาพความพร้อมในวันนี้ตัวเจ็บนอกจากหน้าเดิมๆและยังเสียลาเมกบันดาที่ติดโทษแบนเพิ่มเข้ามาอีก1คนนะครับด้านการจัดทัพจะลงเล่นตามระบบ 4-2-3-1 ครับและแน่นอนว่าพวกเขาน่าจะยึดขุมกำลังชุดเดิมโดยแผงมิดฟิลด์จะใช้พอนตัสอัมควิสเรมี่อูแดงและโรเบโตปิโคลีนะครับสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังหัวหอกตัวเป้าอย่างนิโคล่าเคิร์สโตวิชครับส่วนทางด้านโรม่าครับภายใต้การนำทีมของดานิเอเล่เดรอสซี่ครับพวกเขาไม่แพ้ใครในลีกมา 5 เกมติดต่อกันส่วนสภาพความพร้อมวันนี้ตัวเจ็บก็ยังคงเป็นหน้าเดิมๆครับและที่เพิ่มเติมคือจะเสียกองกลางอย่างโรเรนโซเปเลกินีที่ติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบโควต้านะครับทำให้วันนี้เอดูอาโดโบเวจะได้ลงสนามแทนครับด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะมาตามระบบ 4-3-3 แดนกลางจะวางเลอันโดปาเรเดสคอยบัญชาเกมสนับสนุน 3 ประสานในแดนหน้าไม่ว่าจะเป็นทอมัสโชบานันซีสเตฟานเอลชาราวีและโรเมโลลูกากูที่จะคอยประสานงานกันล่าสกอร์ในแดนหน้าตามระเบียบครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งทีมเยือนโรม่าต่ออยู่ครึ่งลูกครับแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่2ลูกควบลูกครึ่งเจ้าบ้านเลเช่ผลงานในบ้าน 5 เกมหลังสุดพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้เพียงเกมเดียวเท่านั้นครับขณะที่ทีมเยือนอย่างโรม่าผลงานนอกบ้านก็ทำได้ดีนะครับไม่แพ้ใครมา 4 เกมติดต่อกันครับเรทราคาเปิดออกมาให้ทางโรม่าเป็นฝ่ายบุกมาต่ออยู่ครึ่งลูกแนะนำว่าอยู่รองเจ้าบ้านน่าจะดีกว่านะครับเพราะว่า บอลเปลี่ยนโค้ชเชื่อว่านักเตะทุกคนน่าจะทุ่มสุดกำลังเพื่อให้โค้ชใหม่ประทับใจอย่างแน่นอนครับแถมในวันนี้เลเช่ได้ลงเล่นในบ้านของตัวเองนะครับบอกเลยว่าพวกเขาสู้สุดใจอย่างแน่นอนครับเมื่อพิจารณากับเรทราคาแล้วก็ภาพรวมต่างๆแล้วมองว่าทั้ง2ทีมน่าจะเสมอกันอยู่ที่ 2-2 ไม่ก็ 1-1 ครับคู่นี้ใครอยากวางสกอร์สูงไว้ได้เลยครับ อิตาลีเซเรียอาตอน 5:30 ครับเร็วสุดเลยนะครับคู่นี้โบโลญญาพบกับซาแลนิทาน่าที่สนามสตาดิโอเรนาโตดออาราครับผลงานที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้ของทั้ง2ทีมครับเจ้าบ้านโบโลญญา29 นัดชนะ 15 เสมอ 9 แพ้ 5 ประตูที่เสียทำได้ 42 เสียไป 25 มี 54 แต้มอยู่อันดับ 4 ของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ 51.7% ครับส่วนทางด้านซาแลนิทาน่า29 นัดครับที่ผ่านมาชนะเพียง 2 นัดเสมอไป 8 นัดแพ้ไป 19 นัดประตูได้เสียทำได้ 23 เสียไป 59 มีอยู่ 14 คะแนนอยู่อันดับบ๊วยสุดของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ 6.9% ครับฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านโบโลญญาชนะ 7 เสมอ 1 แพ้ 2 win rate อยู่ที่ 70% นัดล่าสุดโบโลญญาบุกไปชนะเอมโปลีมา1-0 ครับทำเงินไปได้ 8 ครั้งเสียไป 2 ครั้งเกมในบ้านของโบโลญญา9 นัดหลังสุดดูดีเลยทีเดียวครับชนะ 7 เสมอ 1 แพ้ 1 อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 77.8% โดยนัดล่าสุดในบ้านโบโลญญาเปิดบ้านแพ้ให้กับอินเตอร์มิลานมา0-1 ครับส่วนทางด้านซาแลนิทาน่าครับฟอร์ม 10 นัดหลังสุดห่วยแตกห่วยสัสๆเลยครับยังไม่ชนะใครเสมอไป 2 แพ้ไปถึง 8 นัดครับนัดล่าสุดซาแลนิทาน่าก็เปิดบ้านแพ้ให้กับเลเช่มา0-1 ครับทำเงินไปได้ 3 ครั้งเสียไป 7 10 เกมนอกบ้านของซาแลนิทาน่าชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 6 ครับอัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 10% โดยนัดล่าสุดนอกบ้านซาแลนิทาน่าบุกไปแพ้ให้กับกายารีมา2-4 ครับผลงานที่ทั้ง2ทีมพบกัน 5 นัดหลังโบโลญญาชนะ 2 และเสมอกัน 3 ครับโดยนัดล่าสุดที่ทั้ง2ทีมเจอกันเป็นทางด้านโบโลญญาบุกชนะซาแลนิทาน่ามา2-1 ครับสภาพความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ครับเจ้าบ้านโบโลญญามีข่าวดีครับเพราะว่าจะได้ตัวโจชัวเซ็กซี่นะครับกองหน้าตัวเก่งกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งหนึ่งครับแต่วันนี้น่าจะได้นั่งเป็นตัวสำรองไปก่อนยังไงก็ตามในวันนี้โบโลญญานะครับจะไม่มีอาดามาซูมาโอโรและแซมบูเคมานะครับที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ในระหว่างการพักรักษาตัวทั้งหมดครับคาดว่าในวันนี้โบโลญญาน่าจะลงเล่นตามระบบ 4-3-3 ครับโดยที่ 3 ประสานในแดนหน้าน่าจะเป็นริคาโดโอโซลินีเยนส์ออสการ์ดและอเล็กซิสเมเลเกอร์นะครับลงล่าสกอร์ร่วมกันครับส่วนทางฝั่งซาแลนิทาน่านะครับผลงานห่วยแตกเลยครับ10 นัดหลังสุดยังไม่สามารถชนะใครได้ส่วนในวันนี้จะขาดกองหลังตัวหลักอย่างเกโกริตคาสตานอสนะครับแล้วก็เฟรติโกฟาซิโอที่มีอาการบาดเจ็บครับส่วนที่เหลือก็พร้อมลงเล่นตามระบบ 4-3-1-2 ครับเกมรุกน่าจะใช้อันโตนิโอคันเดรวาทำเกมอยู่ด้านหลังชุกวูบุยเคมอิกวูเอเมซีนะครับแล้วก็ลูมซาอุน่าที่จะควงแขนกันล่าสกอร์อยู่ในแดนหน้าตามระบบ 4-3-1-2 ครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านโบโลญญาต่ออยู่ลูกครึ่งครับแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 บอกเลยว่าคู่นี้นะครับไม่น่ามีปัญหาอะไรสำหรับเจ้าบ้านโบโลญญาครับเพราะว่าฟอร์มดูดีกว่าเยอะเลยทีเดียวครับส่วนทางด้านทีมเยือนซาแลนิทาน่าบอกเลยว่าก็รอแค่ตกชั้นอย่างเดียวนะครับเพราะว่าตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาชนะเพียงแค่2นัดเท่านั้นเองครับเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อพิจารณากับเรทราคาแล้วก็ภาพรวมต่างๆแล้วอยู่รองไม่ลงเลยจริงๆครับสกอร์ที่ออกมาน่าจะเป็นทางโบโลญญาชนะซาแลนิทาน่าอยู่ที่3-1 ไม่ก็4-1 ครับ ใครอยากได้ทุนไปต่อยอดแบบฟรีๆนะครับก็ทายผลบอลคู่ของอิปสวิชกับเซาท์แฮมป์ตันมาได้เลยครับพิมพ์คอมเมนต์ทายผลบอลล่างคลิปนี้นะครับและแคปหน้าจอส่งรูปเข้าไปในกลุ่มไลน์ก้าวเป้งเพื่อยืนยันตัวตนครับโอเคครับมาสรุปกันหน่อยนะครับสำหรับบอลในวันจันทร์ที่ 1 เมษายน 2567 ทั้งหมด 8 คู่ครับคู่แรกพี่เป้งให้อิปสวิชคู่ที่ 2 รองเฮาซิตี้ที่ลูกควบลูกครึ่งคู่ที่ 3 รองนอริชซิตี้ที่ครึ่งควบลูกคู่ที่ 4 ให้โคเวนทรีต่อ 1 ลูกคู่ที่ 5 รองเบียริวที่ปอปอคู่ที่ 6 ให้อินเตอร์มิลานต่อ 2 ลูกคู่ที่ 7 รองเลเช่ที่ครึ่งลูกและคู่ที่ 8 ให้โบโลญญาต่อลูกครึ่งครับเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากมีบินบวกแบบเมื่อต้นคลิปที่พี่เป้งโชว์ให้ดูนะครับแอดไลน์เข้ามาเป็นเพื่อนกันได้เลยที่ไลน์แอด9เป้งครับในกลุ่มไลน์ของพวกเรานะครับจะมีทรรศนะบอลแบบ VIP และทีเด็ดบอลดีๆแจกฟรีให้เพื่อนๆทุกวันแบบไม่มีค่าใช้จ่ายครับเพียงแค่เพื่อนๆแอดไลน์เข้ามานะครับพิมพ์สัญลักษณ์ at sign ตามด้วยหมายเลข9แล้วก็เป้งภาษาอังกฤษครับหรือใครสะดวกแอดแบบ QR code ก็สามารถแอดเข้ามาได้เลยนะตอนนี้ครับบอกเลยว่ากลุ่มไลน์ของพวกเราทำกำไรให้เพื่อนๆไม่เว้นแต่ละวันนะครับบอกเลยว่าโหดสัสๆรัสเซียบวกกันไม่พักรับทรัพย์ไม่เลิกจริงๆครับไม่เชื่อลองแอดมาดูได้ไม่เสียหายไม่มีค่าใช้จ่ายครับส่วนวันนี้ใครถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่เป้งด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พี่เป้งในการทำคลิปต่อไปด้วยครับที่สำคัญไปกว่านั้นอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดการวิเคราะห์บอลดีๆอย่างนี้จากเป้งบอลเต็ง Channel ครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วหวังว่าเพื่อนๆจะบวกบวกรวยๆกันทุกคนละกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ